มื้อนี้สิมีเสียงดังๆเลยพี่น้องเขาเจ้าต่อเติมบ้านสั่นเทิงๆจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องมัดสกุลสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้พามากินเมี่ยงปลาทูพี่น้องพี่น้องผักทั้งหมด ปลาทูหกตัว ขนมเส้นพี่น้องมีขนมเส้นพร้อมค่ะ ขนมเส้นรวยสวยดีขนาด โอ้ยเสียงดังคักน้ำจิ้มมีสองอย่างนะพี่น้องอันนี้ถั่วตัดค่ะนี่ถั่วตัดมันมักแห้งถั่วตัด อันนี้ซีฟู้ดน้ำจิ้มเมียงพี่น้องเผ็ดเผ็ดพริกเป็นร้อยพี่น้อง มาจ้ะมา เลิศ ขนมเถอะ โอ้ยอยากไรครับ กินเมียงมันต้องกินข้ามใหญ่พี่น้อง อีหลี เอาอันนี้ก่อน ใส่น้ำจิ้มไปหลายๆพี่น้อง อืม แซ่บแห้ง อืม อืม ทอดน้ำมันกระเด็นว่าสั่นพี่น้อง เทศกาลบ้านเฮาพี่น้องปีใหม่ สงกรานต์ กินเมียงป่า เลิศคัก ปลาเน้นๆ ผักแพรวน่ะหอมพี่น้องผักแพรว สะระแหน่ใส่เข้าไป อืม คำนี้ อืม แซ่บ ปลาทูพี่น้อง ปลาทูสด อืมอยากใส่ อืมขึ้น เวลากินต้องระวังกลางนะพี่น้อง กลางลาย อืมผักแพรวผักแพรวลองกินบ้างนะมื้อเจ้าค่ะคันกินเมียงแบบเนี้ย หอมถือกันดีเป็นตาหน่าย ถั่วตัดใส่ไป คำนี้ อืม แบบ นั่งทอดปลาพี่น้อง เป็นชั่วโมงเออเป็นชั่วโมงว่าซั่น เป็นเก้ากว่านาที ทอดแป๊บเดียวเลยว่าตอนเมี่ยนคั่วน่ะว้ายสุดยอดมั้งเจ้าค่ะ น้ำมันมันเด็ด อืม ชอบ หอม อืมแซ่บแห้ง ว้า ว้าเผ็ด ใส่พริก ถั่วตัดแซ่บแห้งพี่น้อง โอ้ขั้น อืมเข้ากัน ว้าถั่วตัด มักแห้งพี่น้องมักแห้งถั่วตัดอ่ะ อืม อืมน้ำลายแตก ใช่ครับ ปลาเผาอ่ะ บ่มีจ้ะพี่น้องอยู่เนี่ย ก็เลยกินเมี่ยงปลาทูแทน ถ้ามีตลาดนะมันมีอยู่จ้ะปลานิ่น ปลานิ่นมันก็แซ่บเนาะปลาเผาเนาะ อ๋อ ก็ <laughs> อืม อืม เผ็ดซี้ดซ่าดแฮง เป็นตาหน่าย เบิ่งพี่น้อง อืม ครับ ไม่ต้องถามหาไอ้แมวพี่น้องไอ้แมวไปเฮ็ดงานจ้ะ ไอ้แมวไปทำงาน คำว่าเฮ็ดงานนี่ก็เล่นเกมพี่น้องอืม เฮียนน่ะ ก็พื้นพวยก็ ยากปานนั้นคือบ่ปลานี่รถเอี้ย ขันยากกันปานนั้น บ่จ้ามันสิได้ใจ บ่ปา นี่แต่สิหาตืม <laughs> บ่ปาพี่น้อง หาตืมอย่างเดียวค่ะ อืม ว้าเผ็ด โอ้ พริกเป็นร้อยพี่น้องพริกเป็นร้อย อืม แซ่บ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บพี่น้อง พริก <laughs> ตรงนี้ก็ผัก อืม อืมมันเจ็บ กลางค่าคอพี่น้อง ฝากแฟนเพจ Facebook Wern Woei Family นั่นอีกหนึ่งช่องทางให้พ่อแม่พี่น้องจ้าแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่อง YouTube ให้นำนี้เด้อกลางค่าคอพี่น้องไปละ